สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดียามบ่ายนะคะ เรามาช่วยกันพ่นสีนะคะ ส่วนแปะกาวก็แปะนะคะ เราก็จะมาพ่นสี กับมิว ลองดูซิว่าจะเป็นไหมนะคะ เราต้องเซ็ตไหม
อ๋อ ใช่ ใช่ใช่ใช่ โอ้โหทำไมเราไปพูดใช้ มันละลายเลยมันกัด ใช่เรียกกาลาเทค กาลาเทค โอ้ยอันนั้นเหรอ มาไปที่กาลาเทค ละลายปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
มัน ใส่ใกล้เกินไปหรือเปล่าทำไมมันเป็นรอยหยดล่ะ
เอาละเทคร้านเครื่องเขียน ครับตรงนี้ไอ้ซีเจอะไรนะ
เราต้องไกลๆไหม
คุณละครั้งก็มีหรอ ไปกันยา
โอ้จะให้จ้าไปนะละเอาเงินให้
เอาเงินไปยาชีเหรอ
เอาเงินกับยาชี
ทำยังไงเสือ ค่อยไม่เคยทำ
เป็นยังไงดาดา
ค่อยไม่เคยทำเอาแบบไหน
เน้นพ่นตรงที่มันเป็นสีขาวขุ่นกับตัวหนังสือนะเดี๋ยวมันจะไม่พอ คือถ้าเป็นสีขาวอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ต้องพ่น
อ๋อพ่นแต่ทีนี้
ขาวเนื้อมะพร้าวอยู่แล้วไม่ต้องพ่น
อ๋อแล้วก็พ่น
พ่นเฉพาะขาวขุ่น
นี้เหรอ
แล้วก็ให้มันบังตัวหนังสือนะลองดูซิลองดูซิ ห่างห่างห่างกว่านี้นิดนึงมันใกล้เกินมันจะเป็นก้อน
นั่นแหละเห็นไหมมันเป็นน้ำหยดเหรอ โอ้ยมันไม่มิดเลยเสือ
มานี่ มานี่จะทำให้ดูดาดามันใกล้เกินนะ มันจะเป็นก้อน
ไป ไปเยอะเด้อ
มันจะเป็นก้อน
ถ้ามันไม่ใกล้เกินมันก็
มันเด้ตาตาเลยเด้
ค่อยพ่นแล้ว
ต้องป้าแล้วนะ
ค่อยพ่นแล้วหมู
เห็นไหม เป็นไงทุกคน
งานนี้สงสัยจะไม่รอดแน่
จริงๆเราต้องใส่แว่นด้วยนะเพราะมันละอองเข้าตานะเนี่ย แค่แมสอย่างเดียวไม่อยู่นะ
เป็นทางไปหน่อยเด้อ
เดี๋ยวเราก็จะเดินต้องเดินหนีไปหาจุดอื่นก่อนนะเราจะไปนั่งอยู่ตรงนู้นยาวๆไม่ได้
อ๋อ
เราต้องขยับตำแหน่งไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ไปดูสิ ก็จะมีสลิมไหม
ลองดูสิ
ปุ๊พ่นเนียนละเอียดกริบเลยโอเคให้ปุ๊ทำคนเดียวทั้งหมด
ฮะ เออ
ต้องชมต้องชมเวลาใครทำเราต้องชมเพื่อน
โอ้ ปูผ่านแล้วปูผ่านแล้ว
เออนั่นแหละนั่นแหละ
มิ้วก็ผ่าน
เออทั้งปุ๊ทั้งหมิวพา
แต่ต้องหายใจ กั้นหายใจสิวิ
เหมือนกันหายใจป่ะปูอ่ะสู้
วิไปไหม
สู้สู้สู้ อันไหนที่ใส่แล้วอันไหนที่ยังไม่ใส่
เป็นไงเสือเต็มเต็มหมดทำไปวิ่งไป
ละอองมันเล็กมากเลยนะ ต้องระวังเรื่องการเข้าตาด้วยไม่ใช่แค่ระวังแค่เข้าจมูกอย่างเดียว
เรามาพ่นทางนี้กันเนาะ แต่ทางนี้พ่นหรือยังเสือ เนี่ย
ยัง
ยังมั้ง
มันจะเป็นว่าตรงนี้พ่นแล้วไม่ต้องพ่นไม่ใช่นะ มันสามารถพ่นรอบสองรอบสามได้
เหรอ
เออเพราะไม่ใช่ว่าพ่นรอบเดียวแล้วมันจะเนียนมันจะหายมันไม่ใช่
ค่อยก็ว่ามันไม่หาย
มันไม่หายการพ่นพวกนี้มันต้องพ่นหลายรอบ
สีของเราจะพอไหมล่ะ
เรามองไปเราก็รู้แล้วโอ้ตรงนี้มันมีรอยมันมีคราบมันมีรอยดำมันมีรอยด่างอยู่
เราไม่ต้องเซ็ตไม่ต้องถูป่ะ
ไม่ต้อง
โอ้มันก็ขี้ฝุ่นติดเลยนี่
ทำได้หรือเปล่า
มันก็มีขี้ฝุ่นติด
ตัวหนังสือเนาะ ไม่ตัวหนังสือแล้วก็ไปล้าง
โอ้ของห้องแล้วพี่น้อง ลูกแพ้ของบ่
เขย่าแรงๆทุกครั้งเลยนะมันจะได้สีออกดีละอองมันจะออกเยอะกว่า
ทำไปวิ่งไป
เดี๋ยวก็วิ่งหนีต่อหนีแตนบ่
เออมันวิ่งหนีแต่วันแจนั่นแหละ
โอ้
ยังไม่ได้รอบนอกเลย
ยัง
โอ้
กลับไปที่เดิมอีกแล้วมิว
เออมันต้องไปซ้ำรอบสองรอบสาม
มันไม่หายน่ะ
อันนี้มีแต่รอยกาวนะ
อืม
นั่นแหละดาด้าถูกต้องแล้ว เน้นตัวหนังสือนั่นแหละ รีบลุกอย่าไปนั่งนานเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนจุดที่
ค่อยหายใจไม่ออกเลย ค่อยกั้นหายใจอยู่
แต่เดี๋ยวมันมีคราบเลอะเนี่ยเราต้องเช็ดก่อนนะ ไม่งั้นพ่นไปก็ไม่เกิดประโยชน์
โอ้ยของค่อยเอาแบบเป็นตอนเลย
ฮะ
ของค่อยเอาแบบเป็นตอนเลย
เป็นตอนเลยเหรอ
มามาตังหมดแล้วยังมาทางนี้แล้วเนี่ยข้างหลังข้างหลัง
มันย้อยหมดเลย
ก็อย่าพ่นใกล้เกินไงถ้าพ่นใกล้เกินจะเป็นตอน
พอแล้ว ข้างนอกก็พ้น
ไม่รู้ว่าอันไหน ไม่รู้ว่าอันไหน ทาหรืออันไหนไม่ทา ลบยังไงมันก็ลบไม่หมดมันเป็นรอยกาว
ใช่ ผมจะ
หายใจไม่ออก นี่ก็จะพ่นด้านหลังนะ มาดูสิ พ่นได้หรือเปล่า
อันนี้ก็ได้
อันนี้ทำโอที
อันนี้ก็มั่วไปเรื่อย
เสร็จแล้วนี่ก็เสร็จแล้วก็แล้วนี่
โน่นฝั่งแม่ดายังไม่พ่นเลย
ใช่คือ
มาฝั่งนี้นะยังไม่พ่นเลยเนี่ย เห็นไหมตัวหนังสือยังเห็นเต็มท่อเลยนะดำๆน่ะนะ
โอ๊ย
เห็นไหมตัวหนังสือน่ะ ข้างนอกยังไม่พ่นเลยนะหมิวรู้ยังเนี่ย อันนี้เราพ่นจากข้างในนะเนี่ย
โอ๊ยหายใจไม่ออก
โอ้เนี่ยเห็นไหมตัวหนังสือโดเรมีชัดเลยเนี่ย โอ้ขาตั้งกล้องก็ตั้งยากยากยาก นี่ตัวหนังสือเนี่ย
เอาลงไป พ่นเลยลูก
ข้างในก็ได้ไม่ได้พ่นใช่ไหม
พ่นแล้วหลายรอบแล้วแต่มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะเดี๋ยวมันโดนกัน
เก็บงาน
เก็บงานรายละเอียดเลยลูก น้องมิวก็สุดยอด ส่วนอีเบะหายใจไม่ออกแล้ว กระหน่ำเข้าไป
หมดแล้ว
ฮะ
ไม่เอาเอาตรงนี้
ฮะ
โอ้ยแต่แบบแสบตา หลับตาทำอ่ะ
เข้าตาเราออกมาเข้าตาด้วยเดี๋ยวต้องไปล้างหน้าแล้ว
หลับตาทำอ่ะตอนนี้
แล้วก็แปะลง
สวัสดีทั้งห้า
ปิงปองไม่น่าจะละลายหรอก แต่โฟมมันละลาย
โฟมละลาย
แต่เอ็มซีมันก่อนแล้วปิงปองเอามาลองดูก่อน
ติดกาวแล้วก็จะติดปิงปองนะคะ
ถ้าตัดพอหรือเปล่า ยังไม่พอหรอกต้องอีกเยอะ
อันนี้ก็พ่นสีกันอยู่นะคะทุกคน
อันนี้ก็ใช้ได้หมดนะ ตรงนี้ก็ ปลิ้งลงไป ตรงนี้เนี่ยระหว่างนี้เราก็ ใส่เข้าไป โอ้ ไม่ได้เลย ความนี่มาแปะอันนี้เข้าไป ปั๊บเดี๋ยวแปะกาวเข้าไปเสร็จแล้วเอาไปโพให้เท่าไหร่ที่ไปโพ ใครเอาไปโพที่มันมีลวดน่ะ เอามาลองให้ก่อน แล้วมันก็จะกบความไม่งามตัวนี้ออกไปด้วย จริงเราพ่นจริงไม่ต้องเราค่อยพ่นทีหลังก็ได้
เอาปิงปองจุ่มกาวแล้วก็แปะๆเลย
อันนี้ไม่ใช่ปิงปองนี่
อือฮึ
ใบโพแล้วกัน ปัง ไม่ต้องใส่แค่ตรงนี้เพราะอันนี้ใส่ปิงปอง
อืม
น้อยทำให้ดู ว่าตรงนี้ สมมติว่ามันได้ สมมติมันได้แล้ว แต่นี้คือ ปิงปองด้วยพอดีเลยเอามาลองดูพอดีเลยฝั่งนี้ย้อนแสงไหมหรือลองฝั่งโน้น
ไม่ย้อน ไม่ย้อน
ไม่ย้อนใช่ไหม แต่นี่คือจริงๆมันยาวจริง ต้องใส่กับต้นไม้แต่ว่าเรามาลองนี่ก่อน เดี๋ยวเอากาวมาตัดเป็นปิงปองด้วยปุ๊
กาว กาวอันนั้นมา
จริงมันต้องสั้นๆนะ จริงมันต้องสั้น
เอาเนี่ย กาว
กล่องค้ากล่องเขาอยู่ประโลกเหรอ
อยู่ข้างหลังคอยลงมาละ
นี่ต้องอันนี้คือเราทดสอบกันนะว่าตัวนี้มันจะใช้กับพันกับต้นไม้แต่ว่าเราเอามาใส่ตรงนี้ นี่คือลองให้ดู ถ้ามันติดแล้วมันจะเนี้ยแล้วปิงปองจะ
แต่ความจริงคือ
ไม่แน่นเหรอ
กาวมีไว้ดม
ตัวเปิดแล้วก็มีนะ
ฮะ
ตัวกล่องกระป๋องเปิดนะไหมย่าตัวกระป๋องเปิดนะไหม
ไหน
ตัวนี้กระป๋องไม่เอากระป๋องเก่าอ่ะ
กาวมีไว้ดม
แกไลฟ์สดเราไป ฝากส่งไลฟ์สดสิได้หรือเปล่าปุ๊ จริงๆมันต้องทำยังไงมันมืดเหรอ
ไม่มืด
อ๋อติดโพเงินโพทองแบบนี้
อันนี้คือเรามัดเพื่อจะทำกับต้นไม้นะแต่ว่าเรามาลองตัวนี้ให้ดู เราก็จะติดแบบนี้ โอเค เข้าไป
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะแม่ดาไปดูวัวก่อนนะ มันติดอยู่ตรงนู้นนะมันบอกเลี้ยงร้องเรียกอยู่เมื่อกี้นี้ มันติดแล้วมันไปไม่ได้เนาะ มันก็บอกว่าโม